สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับ ปอร์เช่คาเยนนะครับ ป้ายแดงเลยนะเพิ่งออกมานะครับ เรียกติดตั้งนะครับ เรามาดูงานติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เฝ้าระวังนะครับ หน้าหลังนะครับ บันทึกขณะจอดหรือดับเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูมุมมองจากแถว2นะครับ นี่ครับ การเดินสายนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตัวกล้องก็จะอยู่ตรงข้างหน้าพอดีนะครับลูกค้า เห็นไหมครับ อยู่ตรงมุมด้านซ้ายนะครับ มุมด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเราเก็บไว้ข้างในแบบนี้เลยนะครับ กล้องหลังเห็นไหมครับส่องออกไปข้างนอกนะครับ พอดีเลยนะครับ สวยๆเลย แล้วมาดูมุมมองจาก ด้านหลังนะครับ ว่าเก็บไว้ตรงไหนนะครับ นี่ครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ กล้องหลังนะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย แล้วก็สายนะครับ ตรงนี้นะครับ เก็บให้เรียบร้อย แล้วปัญหาที่ลูกค้าเจอรุ่นนี้นะครับ แกะสายตรงนี้นะครับ แล้วจะเข้าไม่เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้แกะนะครับ เราไม่แกะนะครับ ตามขอบตรงนี้ ปอร์เช่นะครับ ตามขอบตรงนี้จะโดนแกะนะครับ ทางเราไม่แกะนะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าแกะมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ลูกยางมันจะแน่นนะครับ ตัวนี้ นะครับ ใครเคยใช้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ก็กล้องหน้าก็เก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ซ่อนสายทั้งหมดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ลูกค้าไม่เสียบนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมสวัสดีครับ